สนับสนุนโดย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย OR บีกริมพาวเวอร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ ไทยประกันชีวิต Absolute Clean Energy Aqua Corporation กบข.
เป็น Highlight สำคัญที่ควรค่าแก่การติดตามอย่างยิ่ง
ครับ
เป็นข้อมูลดีๆ ส่งท้ายปีกันสักหน่อยฮะ เราจะไปดูสถานการณ์แล้วก็พัฒนาการล่าสุด
ครับ
ในส่วนของการให้บริการสินเชื่อบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของกลุ่ม JMart นะฮะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีนัดหมาย 2 ช่วงฮะช่วงแรก
อือฮึ
กับ J Fintech ซึ่งเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อ
อา
ช่วงที่2นะฮะช่วงถัดไป
ครับ
เราจะสนทนากับ J Ventures นะฮะ
ครับอือฮึ
ซึ่งก็เป็นผู้ให้บริการในเรื่องของแพลตฟอร์ม
อืม
นะฮะแล้วก็สื่อกลาง
ครับ
ในการที่จะนำพาเอาผู้ปล่อยกู้
อือฮึ ครับ
นะฮะและก็ผู้กู้เนี่ย
อือฮึ
ได้มาพบกันบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ว่านี้
อืม
นะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยรายละเอียดนะฮะสำหรับท่านผู้ฟังทางวิทยุ
ครับ
FM 96 Sport Radio นะฮะ ท่านจะมีเวลารับฟังได้ถึงแค่ช่วงของ J Fintech
ครับ
แต่อยากจะแนะนำฮะว่าถ้า
อือฮึ
นะฮะสนใจเรื่องนี้จริงๆ ต้องมารับฟังนะฮะต่อในช่วงที่ 3 ฮะทางข่าวหุ้นทีวีออนไลน์
ครับ
ได้ที่ YouTube ของทางข่าวหุ้นทีวีออนไลน์นะฮะ
ครับ
เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณกิตติพัฒน์ชลวุฒินะครับตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท J Fintech จำกัดนะครับสวัสดีครับคุณกิติพัฒน์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณกิติพัฒน์เอาอย่างนี้ก่อน J Fintech เนี่ยคือเป็นกลุ่มธุรกิจที่ปล่อยสินเชื่อของกลุ่ม J-Mart ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอเคปัจจุบันฮะขอดูพอร์ตสินเชื่อเอานะสิ้นไตรมาส
อืม
3 ก่อนฮะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่
ไปไตรมาส 3นะครับ
ครับ
ครับ
ไตรมาส 3นี่เรามีพอร์ตสินเชื่อประมาณสัก 3,450 ล้านครับผม
อืม
ครับ
3,450 ล้านก็น่าจะเป็นช่วงเริ่มต้นของธุรกิจนี้ถูกต้องไหมฮะ
ครับเราเป็นบริษัทที่ปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับภายใต้กำกับของแบงก์ชาตินะครับ
อ๋อโอเค
อืมครับ
ฉะนั้น 3,450 ล้านบาทตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากการปล่อยกู้แบบดั้งเดิมยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับแบบออนไลน์ถูกต้องไหมฮะ
จริงๆแล้ว ที่ถามว่าเกี่ยวกับออนไลน์ใช่ไหมครับการปล่อยสินเชื่อถูกไหมครับ
ฮะ
ครับ
ก็ เราเป็นมีการปล่อยสินเชื่อซึ่งเป็นออนไลน์ค่อนข้างจะน้อยครับแต่
อือฮึ
ลูกค้านี่สามารถสมัครผ่านช่องทางเหมือนกับ Facebook หรือออนไลน์เข้ามาแต่การสมัครเข้ามาเนี่ย
ครับ
คงเป็นการลักษณะของการกรอกข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยติดต่อกลับไปเพื่อ
อือฮึ อืม
ครับ
สืบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ก็คืออย่างไรก็ยังต้องทำแมนนวลอยู่ดีนั่นแหละในส่วนของการ
ครับ
อ๋อเป็นแมนนวลเลยครับเป็นหลักเลยครับเพราะสำคัญ
พิจารณา
อืม
มากเพราะว่าเรื่องของเอกสารสำคัญในการเรื่องของการให้ consent ในการตรวจสอบข้อมูลเครดิตแล้วก็ในเรื่องของสัญญาก็เป็นต้องเป็นเอกสารที่มี
ครับ
ครับ
การเซ็นครับ
อืม
โอเค แต่เห็นว่าล่าสุดเนี่ยของเราได้มีพัฒนาการนะฮะที่ไปร่วมกับบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ
อือฮึ
อันนี้ยกตัวอย่างเป็นพันธมิตรหลักเนี่ยนะฮะในการพัฒนาในส่วนของสินเชื่อ
ครับ
J Money ขึ้นมา เอ๊ะตรงนี้มันจะสร้างความแตกต่างจากอดีตได้อย่างไรฮะ
อ๋อความแตกต่างคงจะเห็นได้ชัดนะครับคือเดิมเนี่ยเรามี
ครับ
ทาง J Fintech เองเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลที่เรียกว่าแบรนด์ J Money เดิมเรามีเป็น
อือฮึ ครับ
ช่องทางในการสมัครผ่าน J Money Application Mobile Application อยู่แล้วซึ่งเดิมเนี่ย
อือฮึ
ก็ที่ผมเคยบอกไปครับลูกค้าก็ดาวน์โหลดแล้วก็แค่กรอกชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เลขที่บัตรประชาชนนะครับกรอกเข้ามาว่าสนใจสมัครสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็มีเจ้าหน้าที่โทรไปนะครับ
ครับ อืม อือฮึครับ
แต่ฟีเจอร์ที่เราร่วม ปัจจุบันเวอร์ชันใหม่ของ J Money Application ที่เราได้ร่วมมือกับทางเครดิตบูโรนะครับแล้วก็ทาง NDID เนี่ย
ครับ
ฟีเจอร์ก็คือจะเปลี่ยนไปมากค่อนข้างจะมากก็คือสะดวกง่ายขึ้นก็คือว่าลูกค้าเนี่ย
อือฮึ
สามารถที่จะ ตรวจสอบ
ครับ
นะครับรับทราบ การประเมินเบื้องต้นนะครับในการผ่านการในการประเมินเบื้องต้นสินเชื่อนะครับว่า
ครับ
ท่านเนี่ย เหมือนว่าเราสกรีนรอบแรกเลย
อือฮึ
นะครับไม่เหมือนเดิมและที่จะต้องมาเซ็นเอกสารก่อนแล้วก็ยื่นแอปพลิเคชันแล้วรอผล
ครับ อือฮึครับ
นะครับ ถ้าสมัครผ่าน J Mobile Application เวอร์ชันล่าสุดเนี่ย
อือฮึ
โดยการ พิสูจน์ตัวตนนะครับแล้วก็มีการทำเรื่องของ consent ต่างๆเราสามารถจะตรวจสอบฐานข้อมูลให้กับทางด้านบริษัทเครดิตบูโร
ครับ อือ
แล้ว
อือฮึ
ฮึ
ก็ทราบผลภายใน3 นาทีเลยครับว่า
อือฮึ
ท่านเนี่ยได้รับการอนุมัติเบื้องต้นแล้ว
ครับ
อือฮึ
นะครับ
อ๋อครับครับ3นาทีเท่านั้นเองนะครับ
3 นาทีจริงๆครับคือหลังจากที่กรอกข้อมูลอาจจะในการกรอกข้อมูลเนี่ยก็คือกรอกชื่อนามสกุล
อ๋อ ครับ อือฮึ ครับ
เบอร์โทรศัพท์ประวัติต่างๆที่ทำงานนะครับ
ครับ
ฐานเงินเดือนต่างๆแล้วก็มีการพิสูจน์ตัวตนนิดหนึ่งก็คือว่า
อือฮึ
ผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า
อือฮึ
JID นะครับซึ่งพัฒนาโดย J Venture บริษัทในเครือของ J-Mart เช่นกันคือ
อือฮึ
อืม
เป็นการยืนยันตัวตนทางดิจิทัลนะครับ
ครับ
ฮะ
บนแพลตฟอร์มโดยเครือข่ายของ NDID
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
ตรงนี้หลังจากที่เขาผ่านการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วทางดิจิทัลก็จะเป็นเรื่องของการ ทำ e-consent ก็คือการ
อือฮึ
ยินยอมทางอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ข้อมูล นี้เราก็สามารถที่จะเข้าไป
อือฮึ ครับ
ตรวจสอบข้อมูลในฐานข้อมูลของ เครดิตบูโรได้เราก็จะทราบผลเลยครับว่า
อือฮึ
ครับ
ประวัติที่ผ่านมาที่อยู่ในเครดิตบูโรเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืมครับ
ครับครับ
ซึ่งอีกอย่างหนึ่งถ้าประวัติผ่านเรียบร้อยนะครับและอย่างหนึ่งเรื่องของการ
ครับ
screening ที่ว่า
อือฮึ
สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย
ครับ
ภายใต้กำกับแล้วเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ที่ว่าถ้าเงินเดือน ไม่เกิน 15,000 บาทเนี่ย
อือฮึ
จะไม่สามารถที่จะมีสินเชื่อส่วนบุคคลเกิน3บัญชีได้นะครับ
อืม
อ๋อครับ
เราก็จะใช้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมาประมวลผล
อือฮึ
ซึ่งถ้าลูกค้าเนี่ยผ่านเกณฑ์ทั้งสองสามอย่างที่เราบอกไปเนี่ย
ครับ
เราก็สามารถจะแจ้งลูกค้าได้เลยว่าท่าน เป็นผู้ได้รับการอนุมัติเบื้องต้นแล้วนะครับ
ครับ
อืมอืม
ก็จะสะดวกมากที่จะต้องไม่ต้องมาเสียเวลาในการกรอกข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับในการขอ consent
อืมอืมอืมโอเคงั้นเดี๋ยวสรุปสักนิดหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะของ
นะครับ
J Fintech ที่ยังปล่อยกู้ให้กับผู้ขอกู้อยู่นะฮะแต่ก็ไปทำกันเป็นรูปแบบของสินเชื่อดิจิทัลมากขึ้นอันนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับดิจิตอลมากขึ้นครับ
โอเคมีความเป็นดิจิทัลมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยเราคาดหวังว่าพอเราที่เราสามารถให้บริการสินเชื่อดิจิทัลตรงนี้ได้เต็มรูปแบบแล้วเนี่ยเอ๊ะมันจะสามารถเพิ่มพอร์ตสินเชื่อของเราได้ขึ้นเป็นเท่าไหร่เอาอย่างปีหน้าก่อนเป้าหมายตั้งเป้าไว้ที่ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ครับ ครับ อ๋อปีหน้าครับปีหน้าเป้าหมายผมมองอย่างนี้เลยนะครับว่า ปีหน้าเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยจะเติบโตจากปีนี้ประมาณสักเกือบ 40% ที่เราวางเป้าหมาย
อือฮึ
นอกจากเป็นออนไลน์
ครับ
ช่องทางออนไลน์ที่เราจะเพิ่มฟีเจอร์ที่บอกไปแล้วนะครับ เราก็จะเพิ่มของเรื่องของออฟไลน์ที่มากขึ้นคือ point of sale ที่มากขึ้นด้วยนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าบางกลุ่มก็ยังอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับออนไลน์มากนะครับก็ยังเป็นช่องทางการเดิมปกติคงจะต้องมีอยู่นะครับ
อืม ครับ อะฮะ ครับอือฮึ
อือฮึ
อีกอันนึงคือที่มันจะเพิ่มให้เรา
อือฮึ
รวดเร็วมากยิ่งขึ้นก็คือว่าตอนนี้เราพัฒนาอยู่นะครับก็คือในส่วนที่เป็นเรื่องของ e-signature กับ e-contract
อืม
ซึ่งจะเป็นรูปแบบของสินเชื่อที่ดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบมากนะครับ
อืม
ครับ
ปัจจุบันนี้ทาง JVC ที่พัฒนาให้เราอยู่เนี่ยก็
อือฮึ
ร่วมกับทำงานกับทาง ETDA นะครับซึ่งจะออกกฎเกณฑ์ออกมาที่ชัดเจน
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ถ้าทุกอย่างเราคาดว่าภายใน quarter หน้าเนี่ยทุกอย่างจะเป็นรูปแบบของสินเชื่อดิจิทัลที่เป็น
อือฮึ
fully เลย
อือฮึ
นะครับ
อืม
อือฮึ
ครับ
หมายความว่าลูกค้าไม่จำเป็นต้องทำเป็นเอกสารแล้ว
ครับ
นะครับ สมัครผ่านผมแอปพลิเคชันผมมาผ่าน J Mobile App
ครับ
เบื้องต้นอนุมัติ
อือฮึ
แค่กรอกนะครับยืนยันมี signature สัญญาเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดเราสามารถจะโอนเงินได้ภายในวันเลยนะครับ
อือฮึ อืม อ๋อ
มันก็จะทำให้ช่องทางในการปล่อยสินเชื่อสะดวกมากขึ้น
อือฮึ
และเราคาดว่า
อืม
ส่วนนี้จะช่วยการเข้าถึงลูกค้าเข้าเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นเดิมกว่าเดิมลูกค้าสามารถ
อืม
อือฮึ
ได้สมัคร เมื่อไหร่ก็ได้นะครับอยู่ที่บ้านนะครับ
อืม
ฮะฮะ
แล้วก็ทราบผลเลย
ครับ
รู้ผลทันทีซึ่งที่ผมบอกครับว่า
ครับ
ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่จะเสริมให้ทาง J Fintech เองปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้นในอนาคต
ครับ
อืม
นะครับ
ตอนนี้ระบบต่างๆคือแพลตฟอร์มต่างๆนั้นถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วถูกต้องไหมฮะ
จริงๆสมบูรณ์พร้อมแล้วครับรอเรื่องของหน่วยงานกำกับที่จะ
อืม
ออกทางด้านกฎหมายให้ชัดเจนนะครับเพื่อจะรองรับ
อ๋
นะครับ
อ๋อแล้วอันนี้จะเริ่มให้บริการได้จริงๆจังๆนี้เมื่อไหร่ฮะเนี่ย
อ
ในส่วนของปัจจุบันเนี่ย ดำเนินการได้แล้วนะครับเราเปิดตัวมาแล้วประมาณ1เดือนจะเห็นว่าช่องทางออนไลน์ ในการที่สามารถจะเช็คเรื่องของประวัติและ approve เบื้องต้นได้เนี่ย
อือฮึ
จริงๆปัจจุบันมีลูกค้าสมัครเข้ามาเนี่ยวันเกือบ100 ถึง 200 รายนะครับ
อ๋
อื ม
ครับแล้วเราตั้งเป้าว่าถ้าเราเป็น
ฮะ
fully
ครับ
digital lending เมื่อไหร่เนี่ยใน quarter หน้าเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
quarter หนึ่งเนี่ยผมจะมีลูกค้าที่สมัครเข้ามาเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า
อือฮึ
2-3 หมื่นราย
ครับคือ
นะครับ
อืม
ให้บริการอยู่แล้วนะตอนนี้ที่ว่ารออยู่นั้นรออะไรนะฮะ
ครับ รอทางรอที่รอนะครับสุดท้ายก็คือรอเรื่องของ กฎหมายที่จะรองรับเรื่องของ e-contract และ e-signature electronic signature ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ทำกันยังไงนะฮะถ้ายังไม่มีกฎหมายรองรับ
ในการทำสัญญา คือหมายความว่าปกติเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยได้การอนุมัติเบื้องต้นจริงแต่ลูกค้าก็ยังต้องส่งสัญญาเป็นลายเซ็นกลับมาให้เรานะครับ
อ๋อ
อ๋อ
มันยังไม่มีการรองรับ
เข้าใจแล้วอืม
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ถ้าหน่วยงานรัฐที่เป็น ETDA เป็นผู้ที่จะเป็น endorse
ครับ
ฮะ
เรื่องของ signature electronic signature เนี่ย
อือฮึ
ใช้ผูกพันตามกฎหมายได้สามารถ
อืม
ครับ
คือฟังก์ชันนี้มันก็คืบหน้ามาประมาณสัก
เล็ก
70% แล้วแหละเหลืออีก 30% คือความสะดวกความคล่องตัวในการทำ
ใช่ครับใช่ครับ
e-signature
ครับ
e-consent นะฮะ
อืม
ครับ
โอเค
อือฮึ
โอเคคุณกิติพัฒน์ฮะทีนี้เดี๋ยวเรามีนัดหมายกับคุณทาโร่ช่วงหน้า
ใช่ครับครับ
คุณทาโร่จากทาง J Ventures ฮะเดี๋ยวรบกวนคุณกิติพัฒน์ช่วยบอกถึงความเชื่อมโยงระหว่าง J Fintech กับ J Venture เป็นการปูพื้นไว้สักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปสนทนากับคุณทาโร่ต่อนะฮะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับทาง J Venture ก็เป็นบริษัทในเครือของ J-Mart เช่นกันนะครับซึ่ง
ครับ
หน้าที่หลักคงเป็นเรื่องของการที่ทำ Digital Transformation และตามเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับกลุ่มซึ่ง J Fintech เองเนี่ย
อือฮึ ครับ
J Mobile Application เนี่ยผู้พัฒนาระบบเนี่ย ก็คือที่การพิสูจน์ตัวตนหรือการ
อือฮึ
ขบวนการ e-consent หรือขบวนการ e-contract e-signature ต่างๆเนี่ยก็คือ ทาง J Venture เป็นผู้พัฒนาให้เรา อย่าง
อืม
อือหือ
นี้เลยครับแล้วก็เนื่องจากว่ามีความเข้าใจเรื่องเทคนิคค่อนข้างจะมากและเป็นภาษา
ครับ อืม
ซึ่งตรงทาง J Venture เนี่ยครับก็จะเป็นกลไกขับเคลื่อนและสร้างแพลตฟอร์มให้ทาง J Fintech เนี่ยเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อ
อื
นะครับ
อืม
ม
ครับ
ที่พร้อมดิจิทัลในอนาคตครับ
อ๋อก็คือเอาง่ายๆคือ J-Venture เป็นหัวใจในการขับเคลื่อนสินเชื่อของเราประมาณนั้นได้ไหมครับ
ใช่ครับเราก็เป็นช่องทางเราก็เป็นบริการหนึ่งที่ใช้แพลตฟอร์มหรือฟีเจอร์ของ
อือฮึ
J Venture ในการสะดวกสำหรับ
อือหือ
ครับ
ลูกค้าของเราครับ
อืมนะ
เอาละครับคุณกิติพัฒน์ขอบพระคุณและสวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีปีใหม่เช่นกันครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณกิติพัฒน์ชลวุฒิตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทาง J Fintech นะฮะ
อืม